สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆร่วมทำกับผู้ปกครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ให้เด็กๆ อ่า คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำ อ่า ดูเด็กดูนะคะ กระดาษ คุณครูมีกระดาษ คุณครูมีกระดาษให้เด็กๆ สี สีอะไรคะ แผ่นแรก สีเขียว สีเขียวรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แผ่นที่สอง สีอะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ อ่า สีส้มนะคะ กระดาษสองแผ่นนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่า คุณครูจะพาเด็กๆพับกระดาษ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปพับกระดาษ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆร่วมทำก่อน คุณครูมีเพลงให้เด็กๆเต้น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ฟังกันเลยค่ะ
เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้า ทั้งมงเยากะเลียงหมูซา เพื่อนชาวมงเขามีน้ำใจ เอาแค่หลบมาให้เสมอ พูดจริงจังทุกครั้งที่เจอ ฟังเสียงเธอช่างน่ารักจริงๆ โหเอาแค่เลาะมาฝะ อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โหเอาแค่เลาะมาฝะ อยากให้เธอแค่แรง แก่งของเธอจะแดง แดงมือสีแค่รอ ลา ลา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  ลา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  ที่โรงเรียนฉันมีเมฆลอยปุยน้อยน้อยล่องลอยตามลม มีลมพัดไม่ต้องมีพัดลม น้ำค้างพรมเย็นช่ำยามเช้าเพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอย ตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวถึงอยู่ไกลสุดตาป่าเขา แต่หมู่เฮามีน้ำใสใจจริง โหเอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง
ไงบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูเอามาฝากวันนี้ เด็กๆเต้นสนุกไหมคะ อ่ะ เมื่อเด็กๆเต้นสนุกแล้ว อ่ะ นั่งลงนะคะ นั่งลงแล้วก็มาดูกิจกรรมที่คุณครูจะพาเด็กๆทำวันนี้ ซึ่งก็คือ การพับกระดาษ คุณครูจะมีกระดาษไปให้เด็กๆ พับแผ่นแรกก่อน เอาหยิบสีเขียวขึ้นมานะคะ หยิบกระดาษสีเขียวขึ้นมาพับครึ่งลงไป พับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยม แล้วก็พับครึ่ง แบบนี้ พับกลับคืนมา เป็นเหมือนพับ พับแบบพัดเลย นี่ นี่ พับให้เป็นหยักๆ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ เอาอะไรมาทับไว้ เดี๋ยวมันจะปลิวหายไป แผ่นที่สอง แผ่นที่สองเป็นสี สีส้มนะคะ ให้เด็กๆพับครึ่งก่อน แบ่งครึ่งก่อน พอแบ่งครึ่งเสร็จแล้ว ก็พับเข้ามาแบบนี้ก่อน พับมุมนี้นะคะ พับเข้ามา นี้ พับได้หรือยังคะ ใครที่ยังพับไม่ได้ ให้เด็กๆค่อยๆพับ พยายามพับนะคะ แล้วก็เอานิ้วนะคะ รีด นิ้วโป้งก็ได้ รีดให้เป็นรอย เรียบๆ เพื่อที่จะได้เห็นรอยเป็นรอยพับ กางออก กางออกแล้ววางลงนะคะ วางลง พับครึ่งเข้ามา ตามรอยที่เราพับเมื่อกี้นี้ พับครึ่งเข้ามาสองข้างเลย แบบนี้ ได้ดูแบบนี้หรือยังคะ เดี๋ยวรอคุณครูรอนะคะ เด็กๆพับได้หรือยัง ใครพับได้แล้ว เอาวางลงก่อน พับข้างบน พับตรงนี้ ลงมา ให้ได้รูปทรงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จหรือยังคะ พับลงมานะคะ เสร็จแล้วให้เด็กพับลงมาอีกรอบ พับลงมา เอามือรีด ให้เรียบ ได้เป็นรูปทรงแบบนี้ แล้วก็พับมุม พับมุม พับเข้ามา ให้พอดีกับตรงกลาง พับมุมขวา ลงมาอีก ก็จะได้เป็น รูปทรงแบบนี้ ตัวนี้ข้างหน้า ตัวนี้ข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้ว เอากระดาษแผ่นสีเขียวที่เราพับไว้เนี่ยเป็นรูปหยักๆแบบนี้ เอามาเสียบลงไป เมื่อเด็กๆเอามาติด ข้างหลัง อย่างนี้นะคะ ติดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นรูปแครอท แสนสวย ถ้าเด็กๆติดเสร็จแล้วรอกาวให้แห้ง แล้วก็ให้เด็กๆเขียนชื่อข้างหลัง รูปแครอทตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเก็บใส่แฟ้ม เพื่อที่จะเอามาส่งคุณครู ครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า บ๊ายบาย